ไหนแน่นอนไหม ยกโป้หน่อยดิ โอเค
ไม่ใช่อะไรหรอก ใส่สโลว์
จะพ้นแล้ว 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 ยกโป้หน่อยเด้อ ยกโป้หน่อย เออ
แรง แรงเลย พุ่งเลย เลย คันนี้มันไม่ค่อยคุยเนาะ ไอ้นี่รอบมันเร็วกว่าของไอ้เก่ง ไอ้รอบของเก่ง คันนี้รอบมันเร็วกว่า
ไหนยกโป้ดู ยกโป้หน่อยเด้อ ยกโป้หน่อย เออ ไปดูรถแรงครับ ไปรอดไหม ไม่รอด ไม่รอด เดินหน้าตั้งลำ อ้าว มองไม่เห็นรถแล้ว รถเก๋งเอ้ย เก๋ง อีก ต้องใช้รถไถดันนะ <laughs> ไม่ใช่ดื้อ อ้าว ตั้งลำใหม่ ตั้งลำใหม่ อ้าว แรงๆ พุ่งเลย เต็มที่ เต็มที่ จะพ้นแล้ว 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 เลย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 
เก่งใส่สโลว์ไปไม่ได้คุยอยู่ตรงนี้ ท่าเนาะ จะเก็บชาโพดเนาะ ท่าละม้วน
ของน้าหยามก็ไปสุดนู่นของน้าหยามก็ไปสุดนู่นเนาะ
สุดน้าก็ไปถึง
เราแรงสองคันนะ
ฮะ
เราแรงสองคันนะ
ใช่เราแรงแค่สองคัน
อีกสองคันไม่แรงเนาะ <laughs> ร้อย
ความลอยดาวเนี่ย
ดินเปียก
ลอยนี่ก็ได้ถ้าไม่น่าก็เทแล้วก็เทครึ่ง
ทางตรงนี้เป็นทางเปียกๆนะคะ เราเอาดินเปียกมาถมเมื่อวานแล้วมันแบบ โอ้ยจบแล้ว จบแล้ว เอาดินเปียกมาถมเมื่อวานแล้วคราวนี้มันเขาต้องการ อันนี้เป็นเที่ยวแถมนะเขาต้องการเอาเข้าไปแถมในนู้นนะคะ ต้องไปให้ถึงนะเมื่อกี้นะยามก็ไปถึงแล้วดาวก็เกือบถึง เหลือนะนบกับพี่เก่งนะยังไม่ถึง มาลองอีกที พุ่งเลย พุ่งเลย
อยู่ที่เก่าแหละ
ไปรอยเก่า
อยู่ที่เก่า
ไปรอยเก่าอีกแล้ว เททิ้งก่อนดิ <laughs> เททิ้งไปครึ่งหนึ่งก่อนนี่ เหลือดินครึ่งรถละไปได้ไหม มา ไปเลย ไปเลย โอ้ เอือบ เหลือดินอยู่ครึ่งรถ เออ ไป ถึงตาแล้วนบแล้ว โอ้
น่าต่อกันนะ ทำไมลอยเก่งเนี่ย
เททิ้งครึ่งหนึ่งก่อน เลย พุ่งมาเลยเหลือครึ่งรถ โอ้ ไปตัวเบาเลย
ไปเลย ไปเลย อีก ครบแล้วคนละรอบ เอาไปลง
โอเค